ชาดิดาชาชาดิดาชา
มันไม่มีแบบตริงมาให้อ่ะ
เวลาซ้อมมันต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ไหมวะ
3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
ไม่ได้
เพี้ยนเห็นไหม
ชาดิดาชา
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
ร้อง
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
ถูกแล้ว
ถูกแล้วชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
ต้องเบาเบาเลยอ่ะ
ต้องเบาโซ่อย่าโดนช็อตอย่าดัง
เราต้องเอาไม้ออกเลยอ่ะ
ครับ
ชาดิดาชาดิดา
ให้แค่นี้พอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
ติดปากเลยไม่เค
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิดาดิดาชาอยากได้ฟังบางคำจากความรู้สึก ส่วนลึก ที่ไม่เคยพูดไป ให้รู้ว่าใครคนหนึ่งมีความซาบซึ้งสักเท่าไรกับความรักกำลังใจที่เธอส่งให้ฉัน
กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่ง กี่ครั้งที่ต้องไว้วัน แต่เธอก็อยู่ไม่ห่าง
ร้องให้เป็นตัวเองที่สุดเลยนะตอนเนี้ย
ความหวัง
ตอนหลัง
ท่อนแยกอ่ะแยกอ่ะโชว์ไปเลย
ให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจ
อยากให้เธอรู้
โชว์เทคนิคตัวเองได้เต็มที่
รักเธอจริง
แต่ว่าตอนหลังอ่ะไม่ได้แล้วนะ
ให้เธอเป็น ยิ่งกว่าคนสำคัญ หากไม่มี
พี่ไม่รู้จะโชว์อะไรเลย
วันนั้น
ไม่รู้จะโชว์อะไร
ฉันก็คงไม่มีวันนี้ มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็นคนเดียวพอ สิ่งที่ฉันมี ตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร
ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยความจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
ไป กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึง
พี่เคครับร้องท่อนกลาง
กี่ครั้ง
เจ็บคอแล้ว
ที่ต้องไว้วัน แต่เธอก็ยังไม่ห่างอยู่เติมความหวังข้างๆกัน นทำให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็นมากกว่าคนสำคัญ
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น
สิ่งที่ฉันเป็น
สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยความจริงใจ บอกด้วยคำจริงจัง วันนับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
อิมพอไว้
3 4
ไป
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 าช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 าหากไม่มีเธอวันนั้น
ไปมอน
เอาใหม่ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 าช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 า8นะ
ไม่
บอกพี่ไอซ์เอายาแต้มสิวให้ยืมหน่อย
เอาใหม่
เดี๋ยวหนูซ้อมต่อนะคะ
จ้ะ
3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 า
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 าชาชา
โอเคมาจังหวะที่
ชาดิดา2
ชาดีดัดชาดีดัดดัด4ใช่ไหม
ไม่ใช่
ชาดิดาชาสองชาดิดาชาดิดาสี่
ชัดชัด
3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 าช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 า
ชัดชัดไปไป
ชาดิดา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 
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
8นะ3 4
ชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 าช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 า
มันจะเป็น8ดียังไงอ่ะ
เธอวันนั้น
พี่เคครับ
พี่เคครับมันต้องเป็น
ชัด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 
ต้องเบาลงเรื่อย
ไม่
ชัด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 
โซนี่ระวัง
ชัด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 
ระวังดังไปโซนี่
โซนี่ลองมา
โอเคเราไปนั่งซ้อมไหมเป็นมอนซ้อมไหมเกรงใจน้อง
ไม่หม่อนซ้อมเพลงเดียวเหรอ
เอาป่ะ เดี๋ยวพี่ไปซ้อมอันนี้ให้ชัวร์ก่อนมาเราไปซ้อมกันให้ชัวร์
ชาชาดิดาชาชาดิดาชาชาดิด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 า
เราไปซ้อมให้แม่นก่อนดีกว่า
ฉันก็คงไม่มี
พี่ไอไม่อยู่อะค่ะ แกไปไหนไม่รู้